อุ้ยเหี้ยกับตาย
โอ้มันใช้ VIP ไม่ได้มันต้องเติมอ่ะ
เรือเหี้ยอะไรเนี่ย
ให้
เฮ้ย
ง่องผล
โดนอัลติเมทแวนแน่
เจอสั่งไว้เข้าไปหาศัตรูนี่ไง
เฮ้ยมันนี่สัตว์ดูหมาลาย
เฮ้ยมันเป็นเสือต่างหากอะ
อะไร ตัวแตก
อัลติเมทแรสมันนี่ดิ
ไปอะ
โอ้แข็งโป๊ก กูสู้มือ
เฮ้ยหมา
ไอ้กูตีฟรีไอ้กูตีฟรี ไอ้กูตีฟรี
สายฟ้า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 
กูคือบิ๊กคิวเฮ้ย
ตายตัว
เฮ้ยไปไหนไปไหนละ
ไอ้ใครมันจับปากเหรอ เดี๋ยวมันหัวเนี่ย
โถโถ
เฮ้ยมันควิด
โดนหมัดหมัด
เอาสิเอ็ดไอ้ไก่ เฮ้ยโอ้การรวมร่างไง
มากูมาแล้วกูคืออวิโดตัวเดิม
ไป
โคตรนา แลมพื้น
โถโถ
เออสัตว์มาดี
เสก เสกกูแน่
กูเองไอ้สัตว์
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะ หยุดเปลี่ยนภาษาให้กู
เฮ้ย
ทอร์นาโด
กูถึงเอเลียนเอสด้วย เฮ้ย
ไหนกันแล้วพวกมึงอ่ะ
<laughs> งานจ่อง เฮ้ยเอาไปเหมือนสมุนไพร
มึงโดนไฟกู
สแลมพื้น
โดนเห็บ
กูตาย
ไอ้กูสงับล่างไปมาได้เฮ้ยชิ
อันนี้ไงอะไรยัง
อ่านแล้วอ่านแล้ว
พอแล้ว แล้ว
ให้
อืมกูบินได
สงับร่าง
้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ระเบิด
คนไหนตัวจริง
มันจะล่าศัตรูด้วยนี่เว้ย
คนไหนตัวจริงไอ้ชิ
ไหนไหนมึงอยู่ไหน
โดนพึ่งกูตอดโดนพึ่งกูตอด
กูคือเอเลี่ยนเอ็กตัวสีดำ
เอาแล้วมึงไปแดกซะ
โดนพึ่งกูตอด
เฮ้ยอันนั้นตัวปลอมไอ้กูแยกร่างอีก
โดนพึ่งกูตอดโดนพึ่งกูตอด
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหี้ย เอาพึ่งกูไปแดก เหี้ย ตายแต่มึงอ่ะ
งานจริงกูอยู่นี่งานจริงกูอยู่นี่
พึ่งกูไป เหรอ ว่าไปพึ่งกูไปตอมมึง
โอ้ย
อืม สงับร่างเฮ้ย
เนี่ย เฮ้ย
อุ้ย
เควินเทาซัน
ร้ายแรงอยู่ ต่อย
สั่งกลับบ้าน
ได้
โคตรช็อต
รู้
เฮ้ยแล้วโดนที่อะไรเยอะแยะ สูงอะไรกัน
โอ้พึ่งเลยที่มันตามไม่ทันอ่ะตัวเนี้ยเฮ้ยนี่เลยเนี่ย
<laughs> มันเจอหมัดเองเรื่องเอ็กกูแน่
เออเออ เจอเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยเซเว่น
<laughs>
เซเว่น เว่นอะไรอะไรไม่ได้เลย
โคตรอานุภาพเอ้ย
ดูนะ ไม่คิดร้อน
อันนี้คืออะไรเอ้ย เอ้ย teleport
แล้วกูชาร์จ
ไอ้กู teleport ไป
ไหนกันไหนกันไหนกัน
ที่หลังมาดิ
กูบินได้
ได้พอร์ต เอามา
ไอ้กูบินไอ้ท่าบินแม่งโคตรซูเปอร์แมนไง
วาง
เฮ้ย ไอ้เชี่ยโอ้ล้มล้มล้ม
เอ้ยเซิร์ฟมีแค่สี่คนกูว่าได้สู้กันมันแน่
เยี่ยมเจอสิ่งรอง บ้าแตก
เข้าไป
Rocket Strike
แตกเลยเนี่ยตัวแตก
เฮ้ยไอ้ไผ่ Rocket Strike เฮ้ย ไม่ใช่นั่นอะไรกันเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
Rocket Strike
เฮ้ยวิวแก๊ก
เฮ้ยโคตรเลื้อนเลยไผ่
เยี่ยมมาแล้ว
Rocket Strike
ว้า นี่วิวแก๊ก
โดนเอเลี่ยนที่มึงถือไอพีไปซะ
เฮ้ยวิวแก๊กแห่งอนาคต
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
แล้วกูแย่งอ้าง
ตัวเลื้อนน่ะ
แล้วกู
เลื้อนเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
อืมกลัวแล้ว
เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ย Ultimate Baby
เอ็กซ์ตร้าบี
เหี้ยกูจะฟันมันจะฟัน
โดนเอ็กซ์ตร้าบีกูเอ็กซ์ตร้าบี
ไอ้ตามีเมียอะไรมึงรู้
อืม
เหี้ยส้น
เฮ้ยวิวแก๊กมันก็สู้ไม่ได้เลย
เฮ้ย มาแล้ว
เฮ้ยไฮเปอร์
ซูเปอร์แมน
ไฮ
เฮ้ยซูเปอร์แมน
ใหม่ล่า เป็นใหม่ล่าสุดเจอกู
แล้วกูเปลี่ยนตัว
มันศึกษา อุ้ยเหี้ยกับตาย
โอ้มันใช้ VIP ไม่ได้มันต้องเติมอ่ะ
คืออะไรเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ง่องผล
โดนอัลติเมทแวนแน่
เจอสั่งมันไว้เข้าไปหาศัตรูนี่ไง
เฮ้ยมันนี่ไอ้สัตว์น้องหมาลาย
เฮ้ยมันเป็นเสือต่างหากอะ
อะไร ตัวแตก
อัลติเมทแรสมันนี่ดิ
ไปละ
เฮ้ยแข่งโป้ง กูสู้มือ
เฮ้ยหมา
ไอ้กูตีฟรีไอ้กูตีฟรี ไอ้กูตีฟรี
สายฟ้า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 
กูคือบิ๊กคิวเฮ้ย เฮ้ย ไปละ
เฮ้ย
เจ้านี่
<laughs>
เฮ้ย
หายตัว ฮัลโหล
โดนกูฟาดหางแน่
พ่นขี้พ่นขี้
เฮ้ย เทอราสตี เต่าน้อย
อะไรอะวิ่งเหรอ
ไอ้เหี้ยเต่าพนอง
ดูนี่นะเต่าน้อยเหี้ยอะไร
เฮ้ยดูกูบินเหรอ
โอ้ยดูมึง
ดูกูบินสิ
แต่พ่นขี้อะ
อืม
แย่เลื้อนนะวะ ดู
ไอ้กูมีนี่
ตัวอะไรดีวะ
พายุ
อย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่งกู
ของยาว
เฮ้ย โอ้
เฮ้ยมึงเล่นตัวภาพใหม่เหรอวะ ไอ้ภาพการ์ตูนงานเส้นเด็ก
ไอ้เหี้ยกูนั่งรถเข็นไอ้สัส เฮ้ย ที่ไปไหนวะ
เดี๋ยวมึงดูกูนะ กูอยู่ในเนี่ย
บอกไปอยู่ไหน ในไหนเอ่ย
เนี่ยกูติดอยู่อะ
เจอรถเข็นร้ายกูแน่
เฮ้ย อืม
สู้รถเข็นกูไหวเหรอวะ
เฮ้ยมึงเลี้ยวได้ถนัดกว่าเยอะมากเลย เฮ้ยแล้วกูงานด้อมซุ่ม
เฮ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยมันมีกิ่งไม้เพิ่มเข้ามาแล้ว
ทำเหี้ยอะไร ดูเหี้ยแล้วกูก็
เฮ้ยบินได้ด้วย
ใจ
ไอ้กูปีนกำแพงไม่ได้ ปีนกำแพงไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้เจอ
เฮ้ย
จุ้ย
แล้วกูมีมีด
มีเหี้ยอะไรกูขังแม่งแหละ มึงแล้วไปอยู่ในนี้ตลอดกาลไปละไป
เฮ้ยเสร็จจวงอ่ะ เฮ้ย โทษทีกูบินได้อ้า เอาแย่แล้วกูติดเถาวัลย์มัน
ระเบิดกูไปแดก
จุ้ย
ไอ้จูพี่
ระเบิดกู
จุ้ย
ไอ้กูติดเถาวัลย์มัน ไอ้จูงี้ยังไง
ไม้จุ้ยแน่
กูเอาวิโดกูไม่ใช่เบน
มานี่พี่หนูน้อยหนูน้อย
น้อยพ่อน้อยแม่
น้อยหนูน้อยหนูน้อยมานี่เร็วหนูน้อย
เฮ้ย
เดี๋ยวยุ่ง
ขอขังหน่อย ขังกัน
เออแย่ละ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูนี่นะดูกูนะหายตัว
เฮ้ย
ไปบินใหม่ล่าสุด ฮัลโหล
อืม
สังครับ
หูแตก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 
ทำที่อะไรกัน
หูแตก
ปล่อยโดน
หูแตกแน่ หูแตกแน่
กูแตก
อืม ไอ้กูไม่ให้มึงลุกด้วย
แล้วกูจะไปทางปีกไปละทางพี่ ทางปีกเร็ว
โอ้เจ็บเจ็บ
ยิงไม่ดี
แมงปอ
เฮ้ย อืม กลัว
วิ่งละจ้า
เฮ้ย
เอาที่อะไร
ไอ้แย่ละ
เจอหมัดเพชรกูหน่อยไหม
<laughs> โอ้โอ้ นี่กระเด็นมาขอบแบบเว้ย
โดนหมัดเพชรด้วย
เฮ้ย แล้วกูก็ไดมอนด์ เฮ้ยพากระดอด
เฮ้ย
ไอ้พากระดอด
ตัวอะไรกันเฮ้ย
นักท่องเวลาเฮ้ย
ธรรมดาอะไร จะเจ็บ
เฮ้ย
อะไรอะไรอะไร แทนติกกูไม่โดนอะไรกูไม่โดนอะไรดี การบินใหม่ล่าสุด
เฮ้ย ปล่อยเพชรออกไป
โอ้ความเร็วความเร็ว
เฮ้ย
ค่ะความเร็ว
เฮ้ยอะไรอ่ะ มันคืออะไรเฮ้ย
เฮ้ยอย่ามายุ่งกูอย่ามายุ่ง
ชี้ เฮ้ยชี้มึงเข้าแสงสว่างที่มึงสร้างอ่ะนั่นเหรอเว้ย
รู้เลยรู้
สวัสดีสวัสดีสวัสดีเอ้ยเข้าด้วย
อย่ามายุ่ง อยู่
เข้าด้วย
ไอ้กู
เฮ้ยเข้าด้วย เข้าด้วย เฮ้ยมันจะไม่มีเน้นสดเลย
โคตรน่าเกลียดเลย
รู้อะไรไหม ฟ้า ไฟฟ้า
ใส่ร้ายเหี้ย ใส่ร้ายเหี้ยอะไร
ไอ้กูอัปเกรด
มา
กูอัปเกรด
เกียร์ไปล่าง
เฮ้ย
กูเข้าว้าแบบนี้
อยู่ตรงนี้ไง
เออเอา
<laughs> ไงกูไล่ทุบกูไล่ทุบ
เกียร์อะไรเกียร์เลี้ยงมา
เฮ้ย
ความเร็วอ่ะ นี่ ขายตัว
ไงกูสร้าง
ความเร็วอะ
ยิงมัน
อะโล พี่โลไอ้หนู กูเด็กพี่โล ดูดิ
เงือกมึงกำลังจะงด
มานี่
มึงกำลังจะตาย
เรื่อง เอ้ยเด็กพี่โล
ไอ้
เด็กพี่โล
ไอ้แย่ละ อ่าฮะ
ไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไงต่อ
ตัวแตกกระจาย
ก็แย่ละ
เรียบร้อย เกมค้าง เกมที่อะไร
เอาอะไรดีวะเฮ้ย นมสีแดงหมายความว่า
มึงเจอปลาดุกแน่
เฮ้ยรีบจองไหนวะ
ปลาดุก
มากกว่านี้
ไม่ ไม่ไงเอีย
โดนขี้โม
กูดีมองหน้าเลย
ไม่ใช่ขึ้น
ไอ้ทานี้กูจำได้กูตายละไอ้เหี้ยโดนทีเดียวตาย
คนค้างคาว
ไอ้ทานี้กูจำได้มันโดนทีเดียวตาย
ดูธรรมชาติ
เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรกันอ่ะ
โอ้กดตรงนี้ไม่ได้ ไอ้กูวาง
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ไปอ่ะ
นะ
เฮ้ยอย่าละ
ไม่รู้
ไม่โดนใส่ตัวไอ้เหี้ยไอ้แย่ ให้
ก่อน
ไอ้กูจิ้ม ยิง ยิง ยิง
เอาไว้
เอาไม่นะสิ่งประดิษฐ์กูไปแล้ว
อะไรดีอะไรดี โอ้ยตีลังกา
ไอ้กูวาง เฮ้ย ไอ้บอดี้บอทางว่ะไอ้กูบอดี้บอทาง แย่
มาดี
หยุดเนื้อไอ้แย่ละอย่าละ
โอ้โหไม่
เฮ้ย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 ไม่โดนไม่โดน
โอ้ ย
เฮ้ยแฟลช
ใส่ก็ได้
วิ่งดิวิ่ง
มากกว่านี้เร็วกว่านี้
ความเร็ว
ฆ่าเราดีกว่า
จิ้ม จิ้ว กูจิ้ว
วิ่งแล้ว
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไปแล้วเอ้าใครมัน
มึง
เฮ้ยไอ้คุณไอ้คนนี้คุณ
เยอะมาก ไม่รู้สร้างลงเยอะมาก
ไอ้ไผ่ดูชื่อมันดูชื่อมัน ดูชื่อโรบอทมันชื่อมันคุณ
ไม่ได้ติดตาม
เฮ้ยกูว่าใช่ใช่ไหม
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ไอ้อย่านะ
อ่า
มัน ไอ้ที่มันชาร์จบอลเมื่อกี้ใส่ตัวสีแดง มันชาร์จบอลเมื่อกี้ใส่ตัวสีแดงนั้น ตัวที่มันถือดาบอ่ะเอ้ยกูเป็นคอมพิวเตอร์อ่ะ นั่งไงชี้เอาโดนเปล่าวะ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ กูไป
เต็มแบบตัวกูเนี่ย
ไอ้
ปีตัวละคร ปีตัวละครมีอะไรบ้างเนี่ย
โดนทีเดียว ไอ้ มันอยู่เดี๋ยวนี้กูจะตายแล้ว
ดูเต็มไปหมดเลยมึงดูไปชี้
ไอ้จี้วิ่งไปกูช่วยมึงเอง โอ้โอ้เฮ้ยอยู่อย่างนี้ ไอ้กูวิ่งไอ้กูวิ่ง
ขาดตัวกูเองเลย
ไอ้เน็ต4360เน็ต4360เป็นบิชชิว ชาร์จ
ลำเลียงไว้
เดี๋ยวก็ตาย
ไป
ไปแล้ว
อยู่เดี๋ยวนี้
ตายลงมา
<laughs> ตายคู่
ตัวตายตัวแทน
เฮ้ยเกิดหน้ามิสเตอร์สตี เปลี่ยนตัว
นกกระสา เดี๋ยวนกกระสามีอะไรที่ไหนได้เอส
เฮ้ย
มันจีนแม่ชีวิต
เฮ้ย มันเปลี่ยนหน้าได้ดีว่ะ ตายซะ เฮ้ยใน4360มันไม่จบ ไอ้เหี้ยไม่โดน
กลัว เจอโอ้ เหี้ยเจอ
ไป
เจอฮอก
เจ็ดรอบไป
อะไร
โอ้
เฮ้ยแย่แล้ว
เควินในอนาคต
เออ
เกี่ยวเกิน
มันไม่ตาย ไปไหนวะ
เนี่ยได้ทำตัว เฮ้ยห้อง ทางนี้ดังนี้นะครับ ดังได้
ของชีวิต
เฮ้ยงานมันอยู่เอ้ยสวยไผ่
ไม่ได้ตีลูกคนตีลูก
มึงใช้ความสามารถของกาวแท็ก
เฮ้ยเอี่ยม
เฮ้ย
คนไหนเน็กวะ คนไหนเน็กอ๋อโกฟิก
เฮ้ยไม่ว่าพี่เขา หมอ เกมนี้มันโนเกียเหรอ
เฮ้ยหยุดจ้วงกูนะ
คลิปใหม่ล่าสุดไปละคลิปใหม่ล่าสุดแหม
เฮ้ย
เอ้าไอ้ไผ่ มึงมาบังทำไม เมื่อกี้องศาเป๊ะมาก
คลิปใหม่ล่าสุดอุ้ยงานอะไรมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ดู มีอะไร
ไอ้
เออเล่นกันนะไอ้เหี้ย
ไอ้แก แล้วไงวะแก
เราเคยปลูกแล้วไอ้เหี้ย
มาตีแกกูงับกระสุนด้วยเข้ามา
ไม่เล่น
อืม ไอ้กูมีโง่
ตัวนี้ นี่คืออะไร
เฮ้ยหมายความว่าไงวะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าอยู่เลยมึง
กูเป็น อืม
เหี้ยมึงกูนี่แหละเออ
<laughs> กูผู้แปลงร่างได้นักล่าตามธรรมชาติของเอเลี่ยน อื ไม่ให้ พยาคุด เข้ามาเลย โอ้ โอ้ขากูบ้า
มองไม่เห็นเสามึงอ่ะ
กูมา ตีตีไล่ตี
อะไรเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ย
ไล่ตีไล่ตี คนที่เหยียบสายฟ้ามีแต่กู
ตกลงมึงยิงกันไหมเนี่ยไอ้สัตว์มึงโดนกูยิงเลยอ่ะ
ไม่โดน <laughs> ผ่าตัน ตีตีทำไมกูตีไม่ได้เอากูตีไม่ได้ ไม่ใช่ตัว
โอ้ย ไอ้บ่ายผ่านมานี่ดิอยากลองดูแหละมันยิงแล้วมันเห็นปะวะ อันเนี้ย เดี๋ยวไป
เห็นนะ
มันเห็นหรอ เออเนี่ยมาดูกระบอกดิ
เฮ้ย
เฮ้ย
มาม
เฮ้ยโดนตีเต็มตัว
ให้ เจอความแข็งแกร่งนี่แน่ มัมมี่รีเดน
มันเจอ
กูไม่ตัวละครเนี่ยวิลแกตยังไม่กล้าสู้เลย
แล้วกูทำอย่างนี้ เฮ้ย
<laughs> ทำอย่างไหนอะ
รวมเนียนเหลือเกินอ่ะ
ทำอย่างไหนอะ มารีเดอร์มาแล้วเอ้ยโอ้
เขา
ไอ้หน้าจอกูไปหมดแล้ว
รวมดีเหลือเกิน
หน้าจอกู ไป ตบ
เออแต่
คิดว่าจะกล้าสู้กับมารีเดนได้เหรออ้ายโอเคมันสู้ได้
กาเดี๋ยวว่า
ไอ้กูไม่ตาย
กาหางมา
ไหนว่า
เฮ้ย
นี่
เฮ้ยโอ้มเหรอ
แดกยา
โอ้
ผู้ผีวิญญาณลาย
ไอ้สุก เฮ้ยโอ้แม่ง
เฮ้ยชิวแม็ก
อ้า ไอ้เหี้ยโดนทุกเม็ด
อ้าว
เออเอ้ย
เฮ้ยฉอกฉอก
โอ้แม่งของอ่ะโอ้แม่งคือแบบไม่อะไร
ฉอก ฉอก ไอ้โคตรเกลียดเลยเว้ย ไอ้ตอนกูเจออย่างเงี้ยครั้งแรกกูยังกรี๊ดเลย เหี้ยนะ
อืม
จบกูอ่านสะกดจิตคือคนได้
อะไรเนี่ยไม่ถูกนะ
ทำไงไม่ได้เลย
กูอ่านอ่ะกูอ่าน มันโอ้โหเลย หมดยอดมันชิวมันถูกแล้ว ไม่รู้แล้ว
ไอ้เหี้ยตั้งใส่กระสุน
รีโหลด มันอยู่ไหนกันวะ ทำยังไงได้หนอนพญา ก่อนการไม้ โบราณโต คนนี้สโต อย่าเลือนได้มากมึงอ่ะ
ตัวเยี่ยมแล้ว
อย่าเลือนได้มาก
เออรู้
มองให้ตัวหวานกับคนสัตว์
ได้ไงหลานชาย ไอ้กองกระสุนแป๊บ อ้า
เต็ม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 
เฮ้ยกูยืนตัวใจวะ
เอาสำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับลาก่อนนี่
เฮ้ย
บาย
ไปละ สักทีหนึ่ง
คิวไม่ออก ก็เชื่อ นะ
เฮ้ย กูจะบังคับรถถัง
<laughs> กูไม่ให้บังคับ
ไอ้ขี้นี่ โถ่ ไปแล้วจ้า
ลาก่อน